ส่วนช่วงนี้ค่ะสามนาทีกับอัยการแผ่นดินนะคะวันนี้เสนอตอนการให้โดยเสน่หามีผลทางกฎหมายหรือไม่รายละเอียดเป็นเพื่อติดตามได้จากสามนาทีกับอัยการแผ่นดินค่ะ
วันนี้เราจะมาพูดเรื่องการให้โดยเสน่หานะครับ บางคนอาจจะเข้าใจว่าเรื่องการให้เนี่ยเป็นเรื่องที่ง่าย แค่ส่งมอบทรัพย์สินต่อกันก็จบเรื่อง แต่มันจะมีทรัพย์สินบางประเภท เช่นพวกที่ดินบ้านอย่างนี้จะมีผลทางกฎหมายหรือไม่อย่างไร เรามาทำความเข้าใจกันนะครับ ซึ่งกฎหมายประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ยเขาบอกว่าผู้ให้ทำการโอนทรัพย์สินของตนเองให้แก่ผู้รับ แล้วก็ผู้รับยอมจะรับทรัพย์สินนั้น อันนี้มีหลักสามประการประมาณนี้นะครับ ก็คือมีผู้ให้มีการโอนทรัพย์สินของตน แล้วก็มีผู้รับที่ยอมรับทรัพย์สินนั้น ต่อมาที่สิ่งที่เราจะต้องเข้าใจก็คือการโอน การโอนเนี่ยไม่เหมือนการส่งมอบนะครับ กฎหมายใช้ต่างกัน ซึ่งแต่คำว่าโอนเนี่ยจะเป็นเรื่องที่ครอบคลุมมากกว่า สำหรับทรัพย์สินนี่ก็เช่นเดียวกันที่มีปัญหาเกิดขึ้นมาก ถ้าเป็นพวกสังหาริมทรัพย์ ซึ่งส่งมอบให้แก่กันได้ด้วยมือ อันนี้ส่งมอบทรัพย์สินนั้นให้แก่กันก็จบเลย ผมเอาแหวนทองให้กับมือยื่นให้จบเลย อันนี้มีผลสมบูรณ์ทางกฎหมายแล้ว แต่ถ้าเป็นพวกอสังหาริมทรัพย์ก็คือที่ดินและบ้านเนี่ยก็จะต้องทำเป็นหนังสือและจดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่นะครับ ถึงจะมีผลสมบูรณ์ แล้วถ้าเมื่อการให้ดำเนินการมาถึงขั้นสมบูรณ์นี้แล้ว ส่งมอบนี้แล้ว หรือจดทะเบียนทำหนังสือจดทะเบียนโอนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่อะไรเรียบร้อยแล้ว จะถอนคืนการให้ได้หรือไม่ และอย่างไร ถอนคืนการให้ได้กฎหมายบอกว่าถ้าผู้รับการให้เนี่ยประพฤติเนรคุณ เช่นทำร้ายร่างกายผู้ให้ด่าว่าผู้ให้ เช่นนี้ถอนคืนการให้ได้นะครับ ระยะเวลาล่ะ อาจจะเกิดคำถามว่าระยะเวลาเป็นอย่างไร ก็คือหกเดือนนับแต่ท่านทราบเหตุ แต่ทั้งนี้ต้องไม่เกินสิบปีนับแต่เกิดเรื่องนะครับ ก็ถึงจะได้ถึงถึงจะดำเนินการฟ้องเรียกคืนได้ แล้วอาจจะมีคำถามว่าถ้ามีกรณีไหนบ้างที่จะถอนคืนการให้ไม่ได้ ก็คือเช่นให้ค่าจ้าง หรือว่าให้ทรัพย์สินโดยมีค่าภาระติดพันกฎหมายใช้คำนี้นะ แต่ยกตัวอย่างง่ายๆก็คือให้แหวนที่ติดจำนำไว้ แล้วให้ไปไถ่เองอย่างเงี้ยเหตุเนรคุณไม่ได้หรือสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือถ้าผู้ให้ ให้อภัย ในเหตุนั้นแล้วก็จะเรียกคืนไม่ได้นะครับ สรุปแล้ว เป็นยังไงบ้างว่าการให้มีเงื่อนแง่ทางกฎหมายเหมือนกันเราจะทำให้สมบูรณ์ได้อย่างไรแล้วก็ จะถอนคืนการให้ได้หรือไม่อย่างไร อย่างไรก็ตามถ้ามีปัญหาทางข้อกฎหมายขอท่านติดต่ออัยการใกล้บ้านท่านนะครับ